นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราขับรถข้ามประเทศจากประเทศไทยไปยังประเทศมาเลเซีย แต่ระหว่างทางครับเรากลับเจอเมืองเล็กๆ ที่น่าหลงไหลไม่มีอยู่ในแผนครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่สงบและมีความเป็นธรรมชาติ ที่สำคัญมีกลิ่นอายของความเป็นมาลายูที่ยังให้เราได้สัมผัสได้อย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่นี่คือจุดหมายที่ควรแวะให้หัวใจได้หยุดพักกับเมืองนี้ครับ Kedah ประเทศมาเลเซีย Good morning in the one เถียง everybody today นะ ผมอยู่ที่อะไรวะเนี่ย ด่านสะเดา
Bukit Kayu Hitam.
บุเกะกายู
Hitam.
อีตัม บุเกะกายูอีตัมนะฮะเพื่อที่จะเดินทางไปทริป Penang วันนี้นะฮะและเราไปรอบนี้เราก็จะขับรถกันไปนะฮะตอนนี้เราออกจากเราอยู่ที่ด่านสะเดานะฮะแล้วเรามาดูกันว่าจากสะเดาไปถึง Penang เนี่ยเราใช้เวลานานแค่ไหนกับการขับรถไปโดยโชเฟอร์คนนี้นะฮะทริปนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นทริปที่ ประหยัดมากนะฮะเพราะว่าจะมี2เถ้าแก่นะฮะจากอันดามันฮารันทราเวลนะฮะพาผมไปเที่ยวนะฮะนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ tengok กล้องสเกียร์โอ้
Biasanya kita udah pulang. Dia nak ya sudah udah
Aja tu masuk dah tak? Dah dah.
Masuk dah lah.
Cik masuk dah dah.
และการมาทริปนี้นะฮะเราไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียว survey ด้วยครับ survey ทริปว่าทริปที่เราจะไปเนี่ยเราสามารถจะนำตรงไหนไปจัดทริปให้กับคนที่จะมาเที่ยวกับเราได้นะฮะ
Dan nasi dah beli bagi dah ringgit.
อ๋อเขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดเหมือนกับว่าที่ที่เราจะมากินข้าวมาซื้อของมาอะไร คือเราผ่านมาจากชายแดนแค่ประมาณไม่ถึง10 นาทีนะฮะ ที่สำคัญคือเรา I am เหนื่อยอยู่เนาะ ออกมาจากเกาะเมื่อเช้าได้กาแฟมาแก้วเดียวนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ตอนนี้ก็เวลา จะบ่ายโมงนะฮะ นี่ก็เป็นเหมือนเป็นย่านการค้าเขาเรียกอะไรนะ
กูไม่รู้จัก
กูก็ไม่รู้จัก
ชื่อ
โอเค แต่ละคนมากันแบบไม่รู้จักครับวันนี้ เพราะว่าปกติไม่ได้เข้ากันด่านนี้นะครับทุกคน
อ้าว
ปกติทุกคนในรถเนี่ยเขาไม่ได้เข้าด่านสะเดานะครับเขาจะเข้ากันกลางด่านกักกันนะฮะ ครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนครับ ก็สั่งไม่ถูกอ่ะ
มันต้องกินอะไรวะมาที่นี่เนี่ย
เอา สวยแล้วไกด์กู เอาอันนี้ อันนี้ อันหนึ่ง แล้วก็เอาไข่นี่หนึ่ง โอเค เอาปลาลายี เอาไป นี่ ถั่วงอกครับนึกอะไรไม่ออกกินถั่วงอกผัดครับ ไม่รู้น้ำอะไรสี่น้ำครับทั้งหมดสี่เข้าไปโอเคโอเค มีที่ล้างมือก่อนหนึ่งครับ โอ้โหแต่ละอย่างนี่ อันนี้คืออันเนี้ยก๊อปอันนี้มาในเรื่องไก่นะฮะอันนู้นจะเป็นอีกเมนูหนึ่ง
อันนี้ปูม้า
ปูมา และตอนนี้นะฮะเราได้ข้าวมื้อแรกที่มาเลเซียนะฮะเรายังอยู่ที่เพิ่งออกจากด่านสะเดามาประมาณไม่เกิน10 นาทีครับและนี่คือข้าวที่เราได้ก็มีไก่มีคือให้เราเลือกแล้วก็ชี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมเราก็ชี้ไก่กับข้าวแล้วก็มีไข่ลูกเขยอันนี้น่าจะไข่ลูกเขยรูปร่างเป็นอย่างนั้นนะไก่ก็น่าเป็นพวกมัสมั่นหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่มัสมั่นอ่ะเป็นไก่ราดเครื่องแกงอะไรอย่างอ่ะ แล้วก็ไอ้น้ำเนี่ยมันถามเราว่าราดไหมพอเราบอกว่าราด มันก็ราดให้เรา4แบบครับในจานเดียวเงี้ยส่วนมากมาเลเขากินกับมือนะฮะแต่ว่าคือผมยังไม่พร้อมกินกับมือตอนนี้เดี๋ยวผมกินกับช้อนก่อนเพราะว่าที่นี่เขามีช้อนให้นะ นี่มันต้องกินอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เอาจัดไปเลย
บิสมิลลาห์
อร่อยครับ แต่เดี๋ยวเราก็กินมือนะตอนนี้ยังไม่กินมือ
นะ
ปกติกินไม่ถนัด วันนี้หิวขอใช้ช้อนก่อน ถ้ารสชาติปกติครับ เน้นออกทางหวานๆหน่อย
มาแล้ว
อะไร
น้ำแบบ
เฮ้ย เฮ้ย มันมาเองงี้เหรอ เพราะมีป้ายนี้แล้วมันมาเองงี้เหรอ เฮ้ยเลิศว่ะ คนไม่ต้องเสิร์ฟรถมันวิ่งมาเองทุกคน คนไม่ต้องเดินมาเสิร์ฟครับรถมันวิ่งมาเอง นี่
ไม่รู้ว่า
แล้วก็เสร็จแล้วแล้วทำไงต่อ
ไปเองเหรอ
Return to starting point กด return ให้มันมันกลับไปเอง
ไม่เดี๋ยวกลับเองแหละ
ไม่มันบอกให้กด return เนี่ยสัมผัสเนี่ยหน้าจอ
ลอง
กดกลับไปได้แล้วมึงอะไรประมาณนั้นน่ะ ประมาณว่ากลับไปได้แล้วมึงเสร็จแล้วอะไรเงี้ย รสชาติก็ คล้ายๆไทยแหละแต่ว่ามันยังไม่ใช่ไทยแท้อะรสชาติมันออกติดหวานๆแล้วมีกลิ่นเครื่องเทศนะฮะ ยอมโอเค Terima kasih นี่ครับมันจะเป็นไก่สีแดงมันคนละสีกับที่ผมสั่งมาเนี่ยเดี๋ยวเรากินก่อน ไก่ยังไม่ตายไก่ยังไม่ตายเริ่มมาถึงเริ่มเลอะแล้วครับเริ่มลุละแล้วครับเริ่มลุละแล้ว
ไหนอ่ะ ไม่น่าเจอ
เอาของมึงอีกสูตรหนึ่งเหรอ เอามาดูดิ เอาเฉพาะเนื้อมัน ตะกี้ข้าวจานเท่าไหร่
ไม่รู้เมื่อกี้มันถ้าบอกมาเรากินเมื่อกี้65ประมาณนั้นเหรียญ RM ก็ประมาณ
65 เหรียญ RM ประมาณ 650 500 กว่าบาท
500 กว่าบาท
ทั้งน้ำทั้งข้าว4จาน
ใช่ใช่ใช่
ไม่พอดีเราไม่สนใจเรื่องเงินครับ เราไม่ซีเรียสเพราะบอสผมอยู่ข้างหลัง2คนครับ
เงินเราเหลือ
เรามากับประธานอันดามันแล้วไม่เป็นไร
มากับประธานอันดามันอารันทราเวลครับวันนี้
จะไปซีเรียส โอ้ย
อันนั้นอันสองคนนี้คือประธานฮะ
เรื่องเงินเรื่องเล็กไม่มีเงินเรื่องใหญ่
Potato Tornado sweet
Right.
potato <laughs> อะ
Nak.
เนาะดอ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 
Ha?
กูคันหน้าล่ะไม่ปลือ แบบนั้นมันมีจุดทั่วไป อันนี้ก็สลัด
Sutong Raja. King.
อะไรนะ
Ada lemon.
หมึกชุบแป้งทอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือมาซื้อซิมเน็ตครับ
Saya tak ingat. Thailand. Nak satu lagi SIM.
Nak SIM card.
Ya.
SIM card sekali internet 35.
35.
ใช่
Data berapa gig?
Data dia bagi 40 gig.
40 gig sebulan.
ปะพลกิ
Sebulan.
number กาปอก็ได้
Unlimited ada unlimited.
Limited ada.
Ada.
Unlimited วะปอ
Ya Allah, unlimited tak ada.
Kalau yang 35 dia bagi 200 gig.
35 200 gig.
Ya.
Oh, 200 gig. Oh, 200 gig banyak.
Dua satu gig.
Nak yang mana? Nak yang 200 gig. Ya. Kalau yang 200 gig tu 45.
45
Ah, boleh.
Boleh boleh boleh. Dalam kamera ni you cantik ni.
Pasport.
Oh, rekod lah.
จะพูดภาษาอะไรวะเนี่ย
Ikutlah.
Dalam kamera ni you cantik โอเค ได้มาแล้วครับ ซิมเน็ตครับ ราคา เท่าไหร่วะตะกี้
450 ก็ประมาณ300กว่าบาท
450 ก็ประมาณ 300 กว่าบาทนะฮะ 200 กิก 1 เดือน หลังจากกินข้าวแล้วครับ ซื้อซิมแล้วครับ
Boleh.
ที่เหลือเราจะลาดตระเวนกันต่อ
Boleh.
เขาบอกว่าประมาณ 2 ชั่วโมงถึงจะถึง Penang นะฮะ แต่ว่า
Sekarang itu dalam pasport baru
เรา ก็อย่าไปดู แผนอะไรมากกว่าเลยกัน
13 orang tu dah.
เอาเป็นว่าเราไปถึงไหนเจออะไรก่อนแล้วก็แวะไปที่นั่นนะฮะ จริงบอส ถ้าได้เลนดีๆนะ โอ้โห ภาพนี้ออกมาแจ่มเลย
Apa kering dah hijau dah.
Akak petang je aja. Jadi dia tanya abang.
ใช่ครับ
ห้างที่มีแต่นักศึกษา
ทำไมอ่ะ
สักส่วนใหญ่เข้ามา
และเมื่อเราขับรถผ่านด่านสะเดามา เราก็จะมาเจอมัสยิดที่ตั้งตระหง่านและมีความสวยงาม สีขาวโดมสีเขียวจำนวน 7 โดมอยู่ข้างทางครับ และที่นี่คือ มัสยิดอัลบุคอรี มัสยิดอัลบุคอรีนี่ครับตั้งอยู่ที่อาลอเซตารัฐ Kedah ประเทศ Malaysia ใกล้กับด่านบูกิตกายูอีตัมหรือด่านที่เราผ่านมาตะกี้เนี่ยฮะ มัสยิดอันบุคอรีเนี่ยเป็นหนึ่งในมัสยิดที่มีความสวยงาม และยิ่งใหญ่ที่สุดของรัฐ Kedah นะฮะ สร้างขึ้นโดยมูลนิธิอันบุคอรี ซึ่งก่อตั้งโดยตันสีไซอิดโมดอัลบุคอรี นักธุรกิจผู้มีชื่อเสียงด้านการทำบุญและการส่งเสริมการศึกษาอิสลามครับ มัสยิดแห่งนี้เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2000 นะครับ และเปิดใช้งานมาในปี 2001 จุดเด่นของมัสยิดนี้ก็คือสถาปัตยกรรมอิสลาม ผสมผสานจากอิหร่าน ตุรกี และมัมลุกอียิปต์ มีโดมขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยสวนสระน้ำและลานกว้าง ให้บรรยากาศสงบเย็นสบาย มัสยิดนี้นะครับสามารถรองรับผู้ละหมาดได้ถึง 15,000 คน ทุกวันนี้นะฮะ มัสยิดอัลบุคอรีไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ประกอบศาสนากิจเท่านั้น แต่ยังเป็นแลนด์มาร์คหลักสำหรับผู้ที่เดินทางผ่านด่านบูเกตกายูอีตัมเพื่อจะเดินทางไปยังเมืองต่างๆของประเทศมาเลเซียด้วยครับ โอ้ทุกคนมันสวยมากอัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ นี่ครับนี่ดูความสวยงามของมันสิ
นี่ดิ
มีสระน้ำตรงกลางตรงนี้ด้วย นี่แล้วก็โดมใหญ่ๆเนี่ย ตรงนี้มันตอนนี้มันอาจย้อนแสงหน่อยๆนะ เพราะว่าพระอาทิตย์มันอยู่ฝั่งนี้แต่ คือมันจะเป็นสีที่สวยมากทุกคนมองกลับไปฝั่งนี้ครับ นี่ ตรงนี้เขาห้ามขึ้นทางนี้นะ มันก็จะขึ้นไปอีกทางหนึ่ง นะ นี่ครับเวลาเข้าเนี่ย เขามีป้ายบอกห้ามใส่รองเท้าห้ามเปิดโทรศัพท์ ห้ามผู้หญิงขึ้นทางนี้เพราะมันเป็นทางเข้าของผู้ชายนะฮะแล้วก็ห้ามใส่กางเกงขาสั้นเข้าไป นี่คือบริเวณ และตะกี้นะครับเราละหมาดเสร็จออกมาจาก มัสยิดอัลบุคอรี แล้วนะครับอัลบุคอรีป่ะตะกี้
อืม
และออกมาจากตรงที่แวะละหมาดตะกี้นะฮะตอนนี้เราอยู่ข้างหลังเนี่ยฮะ นี่เขาเรียกว่า เมนารา อโลเซตาเป็นหอคอยนะฮะและตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่รัฐ Kedah เหมือนเดิมนะครับเราอยู่ตรงหอคอยอันนี้ มันอ่านว่ามัน ชื่อในป้ายนะครับผมอ่านว่ามนาราอโลเซตาก็เป็นหอคอยข้างหลังผมเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูครับว่าข้างบนมันเป็นยังไงครับ นี่ครับชื่อมันเมนาราอโลเซตา มีให้เลือกชั้นนะ
เกิดอะไร
ชั้นนี้ราคา 260 บาทต่อคนนะฮะ
ไม่
ราคา260 บาทสำหรับขึ้นไปชั้น ที่สูงที่สุดนะฮะ
Jom jom jom.
อ๋อ
อ๋อ5 ชั้นเองตึกที่บ้านก็5 ชั้น
100 เมตร
กูก็เสียตูด
โอ้โห
นู่นมาจีนละดัดมันอยู่นู่นนะไป
มาที่ตะกี้ใช่ไหมเอ้ยมันมาที่อื่นอีกกัน
เนี่ยจะไปเดี๋ยวเนี่ยนะ
ตกใจไอ้นี้ นี่ฮะ อันนี้มีบ้านนี้ก็สวยบ้านใครไม่รู้
Tiket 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 please.
ติเกะ
Oh.
ฮะ
Ada lagi kita.
ที่จริงเขาบอกว่าเนี่ย คือถ้าเป็นวิวกลางคืนอ่ะ มันก็จะได้วิวนี้นะ นี่คือวิว
อ๋อนี่ไฮดรอลิก
ที่ กลางคืนแต่คือเรามากลางวันว่ากลางคืนเราน่าจะอยู่อีกที่นึงอ๋อยังขึ้นไม่หมดเหรอ
อันนี้คือ ถ้าขึ้นแค่นี้คือ7 เหรียญ
นี่7 เหรียญ
7 เหรียญแล้วถ้าเราขึ้นไปอีก260 เหรียญ
อ๋อจริงอะตะกี้
เฮ้ยไม่ใช่226 เหรียญ
26 เหรียญ
เท่ากับว่าสอง
อ๋อตะกี้คือถ้ามาแวะแค่ตรงนี้แค่7 เหรียญก็คือจะได้วิวนี้
เท่ากับว่า ใช่ใช่ แค่นี้แค่
วิวนี้ทุกคนได้แค่เนี้ย แต่คือตะกี้เราของเราซื้อเป็น26 เหรียญ260 200 กว่าบาทนะก็จะขึ้นต่อ ไปอีกเป็นชั้นสุดท้ายเลย ก็บอกว่าจุดที่สูงที่สุดนี่อะไรวะเนี่ย
Satu. Kan.
อ๋อบอกว่า Star View โน่นเดินรอมาใช่ไหม
Dah lebih
อ๋อคุณไม่ได้ถ่ายรูปที่นี่ครับมันก็ออกมาคิดว่าซีสตาร์ไอชั้นสุดแล้วมันจะเย็นๆแต่คือขึ้นมาแล้ววิวว้าวอ่ะ วิวว้าวมาก โน่นผมว่านั่นคือน่ะพวกน้ำพุอะไรเนี่ย โอ้สวยอ่ะ
เข้ามากับเราแน่นอน
นี่ทุกคน ฮะ
เข้ามากับเราแน่นอน
แน่นอนจริงครับนี่ รัฐ Kedah โอ้โห นี่ข้างบนมีฝามีกระมังมีอะไรด้วยนั่น นี่แต่วิวมันได้เหรอวิวมันว้าวมากอ่ะคือเดินได้รอบเลยอ่ะนี่ ทุกคนเห็นไหมคือเดินได้รอบเลยผมว่าโซนภูเขานั้นน่าจะเป็นฝั่งไทยแน่เลยทะเลนี้น่าจะเป็นโซน น่าจะอ่าวไทยอ่ะเกาะมีน้อยมาก แต่คือนี่ครับรัฐ Kedah มีแม่นงแม่น้ำมีอะไรพร้อม โอ้โห นี่ครับ นี่ก็มีตึกสูงอยู่ประปรายนะไม่ได้เยอะมากก็ตรงนั้นก็จะเป็นโรงแรม แต่ว่าตรงอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือจะบอกว่าที่จริงที่เนี่ยมันไม่ใช่จุดประสงค์หลักของการมาเที่ยวรอบนี้นะฮะแต่มันเป็นทางผ่านทุกคนเข้าใจไหมครับมันเป็นทางผ่านที่เราจะไป Penang ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่รัฐ Kedah นะฮะแล้วทางผ่านในเมื่อมันสวยเราก็เลยมาแวะเฮ้ยนี่มันเดินได้จริงเหรอ มุมกูกลัว ทุกคน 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 ทุกคนไอ้คำว่าขาอ่อนตอนนี้คือผมสั่นจริงๆทุกคนดูข้างล่างนี่ความสูง100 เมตรจากชั้นบนสุดที่เป็นตึกกระจก นี่เป็นชั้นกระจกอยู่นี่สั่นจริงๆครับไม่ได้เล่นเลยฮะ นี่ตอนนี้คือสั่นเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะทุกคน จะย่างขาสักทีนี่ไม่ไปสุดแล้ว คือผมขอแค่นี้จริงๆผมกลัว มันสั่นจริงๆเว้ย
โอ้อันดับมือสั่น
เฮ้ยจริงๆไม่ได้พูดเล่น ไปดิ
ถ่ายกอง ตัวนี้ก็ไป
ได้เลยเหยียบตรงนั้นแน่จริงไปเหยียบตรงกระจกสิ
กระจก
ไม่อย่าเหยียบตรงกลางเลยเหยียบตรงกระจกนั้น
ไม่เหยียบมันจบ
เหยียบตรงกระจกกันแน่จริงกัน
เหยียบกระจกก็ได้ถ้ามัน
มาเหยียบสองตีเลย
ถ้ามันหลุดแล้วมันมีอยู่ตรงกลางอีก
ไม่แหละโดยมึงก็กลัว นึกว่ามีแต่กูที่กลัวมึงก็กลัว แต่วิวได้นะทุกคนอันนี้เอาจริงๆก็คือมันเสียวอะเวลาเราไปอยู่แล้วกระจกมันอยู่นั้นใช่ไหมแต่คือวิวข้างบนอะมันได้มากอะ ทุกคนเห็นไหม นั่นอะไรอะที่ธงแดงอะ โรงแรมหรือเปล่าแต่สวย นี่ครับวิวได้เลยครับ ผมก็คืออยากจะโชว์ว่ามาเดินได้นะแต่ผมก็กลัวนะ เดินออกไปให้สุดเดินออกไปให้สุด ตอนนี้คือกลัวจริงๆ ให้ดูแบบนี้นะฮะทุกคนนี่ ข้างล่างเป็นกระจกที่ส่องลงไปเห็นไหม นี่ โอ้โห ที่นี่รัฐ Kedah ครับอยู่มาเลครับตอนนี้แต่วิวข้างหลังคือสวยแต่ วิวข้างหลังก็มันสวยแต่ที่สำคัญคือมันเสียว และสำหรับนะฮะขึ้นตรงมาจุดที่เป็นกระจกนี้มันจะมี2วิวนะฮะฝั่งโน้นมันจะเป็นวิวสีเขียวส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไอตัวสีเหลืองซึ่งมันก็จะมีความต่างในเรื่องของ อันนี้หน่อยนึงนะฮะรูปร่างของกระจกตรงนี้ ผมไม่เหยียบตรงกลางเนาะ ผมกลัวจริงๆครับตรงๆทุกคน อันนี้ แต่วิวข้างล่างทุกคนดูวิวข้างล่างครับ นี่ครับนี่ทุกคนดูวิวข้างล่างสีสวยมาก นี่ โอ้โห นี่ดูข้างล่างผมสิ โอ้โหกระจกแบบล้วนๆนะนี่ นี่ คือผมไม่กล้านะ มาทุกคนอันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะผมว่ามันเสียวกว่าตะกี้เพราะว่ามันกว้างกว่า มันไม่มีคานตรงกลาง อันนี้คือข้างล่างมันเป็นกระจกนะทุกคน แต่คือวิวกระจกตรงนั้นสวยมากแต่ผมถ่ายให้ดูวิวกระจกไปวิวสวยไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีกดู ไปอีกแล้วมันไม่จุกกล้องกูถอยไม่ได้แล้ว
เออ
ไปอีกไปอีก
โอเคนี่พอ
1 2 3มันจะมีมัสยิดหนึ่งสวยเหมือนกันเดี๋ยวเราพาไปดูมัสยิดนั้นต่อครับ เดี๋ยวนะครับคำเตือนนะครับทุกคนห้ามหาสาระจากคลิปนี้นะฮะผมแค่พามาดูมุมสวยๆของการเที่ยวนะฮะแล้วก็มา survey เพื่อจะพาทุกคนมาเที่ยวนั่นแหละฮะ ใจกลางเมืองอโลเซตาคือพื้นที่ที่อดีตและปัจจุบันมาบรรจบกันอย่างกลมกลืน ที่นี่คือดาตารันเมอร์ดันบันดัรจัตุรัสประวัติศาสตร์แห่งรัฐ Kedah ลานกว้างที่ไม่เพียงแต่เป็นแลนด์มาร์คของเมือง แต่ยังเป็นเวทีสำคัญของพิธีกรรมวัฒนธรรม และชีวิตผู้คนในท้องถิ่น เสาเอกและโครงสร้างทรงโค้งกลางจัตุรัส เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงและศรัทธา รายล้อมด้วยอาคารเก่าแก่ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเรื่องเล่า เป็นลานประวัติศาสตร์ที่หลอมรวมศรัทธา วัฒนธรรม และชีวิตของผู้คนเอาไว้ที่เดียว ทุกองค์ประกอบทำให้เมืองนี้ไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่คือเมืองที่ควรหยุดฟัง หยุดมอง และหยุดรู้สึก ที่นี่ไม่ได้เพียงแค่ลานกลางเมือง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเรื่องเล่า เป็นลานประวัติศาสตร์ที่หลอมรวมศรัทธา วัฒนธรรม และชีวิตของผู้คนเอาไว้ที่เดียว จากมุมกว้างแห่งนี้คุณจะมองเห็นยอดเมอนาราอลอเซตาที่ตั้งตระหง่านอยู่เหนือเส้นขอบฟ้า ราวกับกำลังมองเมืองที่ไม่เคยหลับไหล เมอร์ดันบันดัน จึงไม่ใช่แค่จุดถ่ายรูป แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจเมืองนี้ อย่างลึกซึ้ง และบริเวณรอบๆนะครับก็ยังเป็นที่ตั้งของสถานที่ที่เป็นความทรงจำของประวัติศาสตร์ อย่างเช่น อาคารไม้หลังหนึ่งที่ดูสงบเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์ของรัฐ Kedah นะฮะ ที่นี่คือบาไลเบอร์ซา หรือที่รู้จักในนามหอประชุมหลวง สร้างขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2278 โดยสุลต่านมูฮัมหมัดจีวาซีนอัลมุอัสซัมซา เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีและต้อนรับราชทูตหรือแขกบ้านแขกเมืองนะฮะ อาคารหลังนี้ทำจากไม้สักชั้นดีสะท้อนความปราณีตของงานช่างมาลายูในอดีต หลังคาทรงสูง ปลายจั่วแหลม บันไดคู่ทอดตัวขึ้นสู่ห้องโถงกลาง เปรียบเสมือนทางผ่านสู่ศูนย์กลางอำนาจในอดีต แม้ว่าวันนี้บาไลเบอร์ซาจะเงียบสงบ แต่มันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง และเป็นเครื่องเตือนใจถึงยุครุ่งเรืองของราชสำนักอาโลซีตา ที่ฝังรากอยู่กลางหัวใจของเมือง กลางจัตุรัสเมืองเก่าอาโลซีตามีหอคอยเล็กๆที่ตั้งตระหง่านอยู่อย่างเงียบงาม แต่มันไม่ใช่เงียบอย่างที่ตาเห็น ที่นี่คือบาไลโนบัตหรือที่เรียกว่าหอกลองหลวงของสุลต่าน สร้างขึ้นในยุคต้นศตวรรษที่ 19 อาคารแปดเหลี่ยมหลังนี้ใช้เก็บโนบัตหรือว่าเครื่องดนตรีหลวงโบราณ ที่มีเพียงไม่กี่ชุดในโลกอิสลาม เสียงโนบัตจะดังขึ้นเฉพาะในพิธีราชาภิเษกและราชพิธีสำคัญเท่านั้น ถือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ศักดิ์ศรี และสายสัมพันธ์ระหว่างศาสนาและราชวงศ์ แม้จะไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าไปภายใน แต่บาไลโนบัตก็ยังคงยืนอยู่กลางเมืองเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย พร้อมบอกเล่าเรื่องราวของวัฒนธรรมที่ไม่เคยเงียบงัน กลางเมืองอโลซีตา ท่ามกลางจังหวะชีวิตของผู้คน และเสียงละหมาดที่แว่วมาในยามเย็น นี่คือหนึ่งในมัสยิดที่สวยที่สุดของ Malaysia มัสยิดซาฮิร มัสยิดหลวงแห่งรัฐ Kedah สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2448 โดยสุลต่านมุซอฟฟา ซา เพื่อเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา และสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามที่สำคัญของรัฐ โดยมีโดมสีดำกลับ 5 ยอดของมัสยิด เปรียบเสมือนตัวแทนของหลักศรัทธาอิสลามทั้ง 5 สถาปัตยกรรมแบบโมกุลผสมมาลายู เส้นโค้งเสาและบานหน้าต่างทุกส่วน ล้วนผ่านการออกแบบอย่างวิจิตรบรรจง มัสยิดซาฮิรไม่ได้มีความสำคัญแค่ในทางศาสนา แต่ยังเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองอโลซิตา และเป็นสถานที่ที่ผู้คนมักจะหยุดพักเพื่อสัมผัสความสงบ ท่ามกลางประวัติศาสตร์อันลึกซึ้ง และศรัทธาที่ไม่เคยเสื่อมคลาย